สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีสิงห์ประจำวันที่ สามสิบ พฤษภาคมถึงวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ภาพรวมนะคะ สถานการณ์จะมีความราบรื่นมากขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็จะคล่องตัวไม่ติดขัดเหมือนเคยนะคะ ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ให้ความสบายใจ ให้ความพอใจกับชาวสิงห์นะคะ รวมทั้งบางรายนะคะ อาจจะมีเหตุให้ต้องตามใจตัวเอง ดูแลตัวเองมากขึ้น อาจจะเกี่ยวข้องกับการซื้อของนะคะ การเดินทาง การที่พบปะคนหน้าใหม่นะคะ การอยู่ไม่ติดที่เกิดขึ้น การทำงานนะคะ คุณเองก็จะทำงานแบบเรื่อยๆ สบายๆนะคะ มีความพอใจในสิ่งที่เป็น บางรายอาจจะเพิ่มความกระตือรือร้นหรือความแม่นยำรอบคอบเข้าไป ก็จะทำให้การงานประสบความสำเร็จนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่ชาวสิงห์กำลังก้าวไปสู่สิ่งใหม่อย่างช้าๆแต่ชัวร์นะคะ ก็มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีหรือโอกาสที่รอคอยอยู่นะคะ การเงินนะคะ มีเงินไหลเข้ากระเป๋าให้คุณรู้สึกแฮปปี้ เพราะฉะนั้นก็เป็นช่วงที่ต้องควบคุมค่าใช้จ่ายให้ดีนะคะ ใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง อย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่ตามใจตัวเองนิดนึงนะคะ หรือว่ามีการพักผ่อนท่องเที่ยวเดินทาง การใช้จ่ายต่างๆนะคะ ก็บริหารให้ดี สุขภาพโดยรวมนะคะ แฮปปี้ทั้งกายทั้งใจนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องสุขภาพที่ดีทีเดียว ที่ป่วยก็จะหายขาดนะคะ หรือว่ามีอาการที่ดีขึ้น คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ความรักครั้งใหม่กำลังจะเข้ามาแล้วนะคะ หรือว่าอาจจะแอบปลื้มแอบเล็งกันอยู่ ก็ลองเปิดตัวเปิดใจกัน ความรักนะคะ ก็จะพัฒนาไปอย่างช้าๆ แต่มั่นคงนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้ว ถ้าแต่งงานกันมานานนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องของการปาร์ตี้ท่องเที่ยวเดินทาง พักผ่อนหย่อนใจเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ การดื่มการกินร่วมกัน อาจจะพากันอ้วนง่ายนะคะ มีเหตุเรื่องของการเปลี่ยนแปลง มีการพัฒนากันเกิดขึ้น ใครที่เพิ่งเลิกลาคนเก่านะคะ ก็มีเกณฑ์พบรักใหม่ในเร็ววันนี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ